สวัสดีครับทุกคนครับอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ ทุกชนชาติย่อมมี beauty standard หรือว่ามาตรฐานความสวยเป็นของตัวเองใช่ไหมเอ่ยบางประเทศชอบคนผิวขาวใช่ไหมครับบางประเทศชอบคนผิวเข้มบางประเทศต้องอ้วนนะถึงจะเรียกว่าสวยใช่ไหมครับบางประเทศเนี่ยต้องเอวบางร่างเล็กถึงจะเรียกว่าสวยแม้แต่ในไทยเราเองนะครับก็จะมีมาตรฐานความสวยเช่นกันนะครับและแต่ละยุคแต่ละสมัยมาตรฐานความสวยก็จะแตกต่างกันไปอย่างในยุคนี้คนสวยต้องเป็นยังไงครับแต่ละคนผมเชื่อว่าคนสวยของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันแน่นอนแล้วเคยสงสัยไหมครับว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยคนสวยในสมัยนั้นนะครับต้องมีหน้าตาประมาณไหน รูปร่างยังไงถึงจะเรียกว่าสวย นะครับข้อมูลอันนี้น่าสนใจมากนะครับมาจากหนังสือของคุณกำพลจำปาพันธ์นะครับ ลองไปหาอ่านกันดูได้นะครับชื่อเรื่องว่ามนุษย์อยุธยาประวัติศาสตร์จากข้าวปลาหยูกยาตำรา SEX เขาบอกว่าผู้หญิงในสมัยอยุธยาคนทั่วไปเนี่ยต้องอ้วนๆท้วมๆนิดนึงนะครับถึงจะเรียกว่าสวย นะครับเพราะว่าสมัยนั้นต้องดูแลบ้านช่องแล้วต้องปกป้องตัวเองใช่ไหมครับแบบเป็น ยุคที่อยู่ในศึกสงครามอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีผู้ชายก็ไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง บึกๆนิดนึงปกป้องตัวเองได้นิดนึงนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วพวกชนชั้นสูงอะไรเงี้ยนะครับสาวไฮโซก็จะเป็นพวกเอวบางร่างน้อยนะครับส่วนผู้ชายเนี่ยนะครับผู้ชายเนี่ยก็ไม่ได้ล่ำบึกกล้ามใหญ่ทุกคนนะครับแบบในหนังนะครับพวกชนชั้นสูงที่เขาไม่จำเป็นต้องออกรบเขาก็ไม่จำเป็นต้องมีกล้ามเนื้อหรือว่าหุ่นที่บึกบึนอะไรนะครับอย่างเช่นพระเจ้าแผ่นดินอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องมีร่างกายใหญ่โตซึ่งเขาเชื่อว่า คนที่มีรูปร่างใหญ่โตเนี่ยมันจะเหมือนพวกอสูรพวกปีศาจและสีผิว สีผิวเป็นยังไงครับยุคอยุธยาครับจะหล่อจะสวยในสมัยอยุธยาครับต้องผิวสีคล้ำเข้มนะครับจึงจะถือว่าสวยหล่อสังเกตได้จากพระพุทธรูปบางองค์นะครับที่ผิวองค์พระพุทธรูปจะเป็นสีดำบ้างสีเข้มๆบ้างแต่ว่าถ้ามีผิวแบบสีเหลืองทองผิวออกเหลืองๆหน่อยก็จะเป็นผิวที่ เป็นผิวของคนมีบุญแล้วฟันล่ะ ฟันนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับในสมัยนั้นคนที่จะถือว่าสวยถือว่าหล่อนะครับฟันต้องดำฟันดำเกิดจากอะไรนะครับก็เกิดจากการเคี้ยวหมากเป็นต้นแล้วเคี้ยวหมากเนี่ยเราต้องเคี้ยวไปสักระยะหนึ่งใช่ไหมมันถึงจะดำนะครับมันไม่ได้เคี้ยวปุ๊บดำปั๊บ ดังนั้นฟันจะดำได้ต้องถือว่าเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่แล้วบ่งบอกถึงวัยวุฒินะครับไม่ได้บอกแค่ความสวยความงามอย่างเดียวฟันขาวเนี่ยคือน่ารังเกียจถ้าเป็นฟันสีขาวเนี่ยฟันปีศาจนะครับดังนั้นพวกฝรั่งที่เข้ามาในยุคนั้นเนี่ยก็จะบันทึกไว้เลยว่าคนอยุธยารังเกียจฝรั่งมากเพราะฝรั่งฟันขาวนะครับผมต้องเป็นผมยาวผมยาวถึงจะถือว่าสวย เพราะว่าเราได้รับอิทธิพลมาจากจีนนะครับ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปอยุธยาตอนปลายๆอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีแฟชั่นใหม่ก็เป็นผมสั้นละนะครับ เป็นผมสั้นเพราะผมยาวมันดูแลรักษายากนะครับ แต่ว่าชนชั้นสูงอะไรพวกนี้เขาก็จะยังไว้ผมยาวอยู่ อันนี้ก็จะเป็น beauty standard ของ ยุคอยุธยานะครับ คือถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะต้องอ้วนนิดนึงนะครับ ฟันดำนะครับ แล้วก็ผิวสีคล้ำเข้มนะครับ หล่อเข้ม สวยเข้มนะครับผม อันเนี้ยถึงจะเรียกว่าสวยนะครับ ไม่รู้ว่า มาอยู่ในสมัยเนี้ย ถือว่าสวยไหมลองคอมเมนต์มานะครับ ถือว่าสวยไหมถ้าเป็น แบบว่าผิวคล้ำเข้มรูปร่างท้วมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า beauty standard ของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ วันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่นะครับ ผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ